ครับขอบคุณครับที่ เอ่อเชิญผมมา พูดครับ พูดถึงผลงานของ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับผมก็คงจะ มุ่งไปทางด้านเศรษฐกิจที่ผมมีความชำนาญนะครับ เราทราบกันดีว่า ประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะพูดถึงเนี่ย ในสภาพปัจจุบันเนี่ยเราต้องพูดถึงก่อนโควิดและหลังโควิด นะฮะ ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงโควิด นะครับ พูดถึงช่วงที่ก่อนหน้าโควิดเนี่ย ตั้งแต่ปี สิบปีก่อนหน้าโควิดเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เจริญเลย คือไอ้ผลผลิตประชาชาติเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มาตลอดสิบปี สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าต่ำมาก แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมิได้สร้าง รายได้ให้กับประชาชนเนี่ยเพิ่มเติม แต่อย่างไร นะครับที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า แต่ละปีเนี่ย สินค้าในตลาดเนี่ยมันก็แพงขึ้นไปอยู่แล้ว นะฮะไอ้ ที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะของแพงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ละ ปีหนึ่งหนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อย่างน้อยละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารายได้ประชาชาติหรือผลผลิตของประชาชาติเนี่ยขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากับว่า เราเท่าเดิม แต่ละให้เครดิตหน่อยว่า บางปีได้ สามเปอร์เซ็นต์ คนไทยก็จะได้ประมาณสักเปอร์เซ็นต์หนึ่งขึ้นมาเพิ่มรายได้ในกระเป๋าจริงๆเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะเพราะ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน เสมอตัวเพราะค่าของแพงขึ้น มันนั้นถ้าได้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่า ได้สุทธิขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็สงสัยว่าในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่สงสัยนะผมค่อนข้างจะแน่ใจ ไอ้การ กระจุกของรายได้ประชาชาติเนี่ย มันหนักและรุนแรงขึ้นมาก ปรากฏว่ารายได้เนี่ย ของประชากรไทยทั้งหมดเนี่ย พุ่งเข้าไปสู่ ครอบครัวไม่กี่ครอบครัวในประเทศไทย ผมก็เลยอนุมานเอาง่ายๆว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ ก็แสดงว่า ไอ้เงินที่เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมันน่าจะไปอยู่กระจุกอยู่ที่กลุ่มคน จำนวนน้อยๆนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นการแฟร์นะฮะที่จะพูดว่าในสิบปีที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ยเราไม่ได้มี รายได้เพิ่มขึ้นเลย เราเสนอตัวเสมอตัวมาตลอด นะครับ แล้วพอยังสงสัยว่าในบางกรณีเนี่ย รายได้ของเราอาจจะลดลงไปด้วย นะครับ เพราะว่ามันก็มีปรากฏการณ์ที่เราเราพูดกันว่าคนชั้นกลางเริ่มหายไป คนชั้นกลางนี่สำคัญมากคนชั้นกลางนี่เป็นตัวที่ ตัวที่แสดงถึงความมั่นคงของประเทศ นะฮะประเทศที่ดีเนี่ยจะต้องมีคนชั้นกลางมาก และมีคนจนน้อยและมีที่คนที่รวยมากๆน้อย เหมือนอย่างเหมือนอย่างลูกลักบี้นึกภาพออกมาลูกลักบี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ สองปลายแหลมแล้วก็มาอ้วนตรงกลางไอ้ตรงอ้วนตรงกลางเนี่ยคือคนชั้นกลาง นะฮะ ที่ทุกสังคมอยากให้เป็น แล้วก็มีคนรวยรวยมากๆเนี่ยมีมีได้แต่ขอให้อย่ามากนักแล้วก็เป็นปลายแหลมมา มีคนจนบ้างก็คงต้องมีเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ต้องเป็นปลายแหลมออกมาแต่ประเทศไทยเนี่ย ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ความอ้วนของลูกลักบี้เนี่ยมัน มันผอมลงอะนะฮะมันผอมลง นะครับแล้วก็ไอ้ปลายที่สองปลายเนี่ยมันทู่ขึ้น ก็แสดงว่าคนรวยมากๆมหาศาลเนี่ย มันก็มีมากขึ้นและคนจนที่จนมากๆนี่ก็มีมากขึ้น นะฮะซึ่งอันนี้แน่นอนเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ที่ไม่ค่อยดี ก็ต้องขอพูดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็อยู่ในกระบวนการสิบปีแรกด้วย เพราะท่านเข้ามาเท่าไหร่อ่ะ ปีเจ็ดปีแล้วใช่ไหม นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ทำอะไรให้ สถานการณ์มันดีขึ้นใช่สถานการณ์มันเริ่มเร็วลงนะครับตั้งแต่ตอนที่ท่านเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่า ท่านก็มีเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาที่จะแก้ให้มันดีขึ้น แต่เท่าที่เห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วมาถึงปีช่วงระหว่างโควิดเนี่ยเราก็เห็นถึง วิธีการบริหารจัดการในการที่จะ ป้องกันโควิดก็ตามรอบหนึ่งรอบสองรอบสามก็ตามเนี่ย นะฮะ ก็จะเห็นได้เลยว่าการที่เกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาแล้วกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยก็มาจากหน่วยงานของรัฐเนี่ยแหละเป็นหลักเลย นะครับ ซึ่ง ท่านก็ไม่ได้มาพูดอะไรว่า มันเป็น หน่วยงานที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะที่มาสร้างปัญหาให้กับประเทศเรา เสร็จแล้วพอมาเรื่องการกระจายวัคซีนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วก็เกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นอย่างมากมายดังจะเห็นได้ว่าคนที่มีอำนาจโดยเฉพาะยิ่งนักการเมืองเนี่ยก็จะได้วัคซีนไปก่อนนะครับซึ่งอันนี้ก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมแล้วก็ทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมอย่างมากมายนะครับ ทีนี้เรามาดู หลักการบริหารสำคัญของพลเอกประยุทธ์เนี่ยวิธีการเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์ท่านก็มี วิธีการที่ค่อนข้างชัดเจนว่า รัฐบาลของท่านเนี่ยรวบอำนาจ นะฮะท่านรวบอำนาจประการแรกผ่านวิถีทางของรัฐธรรมนูญ นะครับ แล้วก็ ให้อนุญาตให้สวนะครับสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยสามารถที่จะเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีได้ซึ่ง ก็ทำให้ท่านเนี่ยได้ เป็นนายกมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่ามันไม่มีความเป็นสากลเลยที่คุณให้สวนี่มามาเลือก นายกนะครับ ที่อื่นเขาไม่ทำกันนะฮะ ส่วน การที่ท่าน บริหารแผ่นดินเนี่ยนะฮะก็เป็นที่ประจักษ์ว่า ท่านรวมอำนาจของ ราชการเข้ามานะฮะ เป็นใหญ่มากขึ้นคือหมายถึงว่าราชการนั้นมีอำนาจที่จะ ไปครอบคลุม ท้องถิ่นเนี่ย มากขึ้นอยู่ตลอดเวลา อะไรก็ตามที่ รัฐธรรมนูญฉบับ ก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญสอง สองสองเอ่อสองห้าสี่ศูนย์หรือสอง ห้าห้าศูนย์เนี่ยก็เป็นรัฐธรรมนูญที่กระจายอำนาจออกไปให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะสร้างผลิตผล ให้กับประเทศแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจว่าจะจะทำผลิตผลอะไรที่เหมาะกับสังคมของตัวเอง นะฮะรัฐบาลก็ไปดึงสิ่งเหล่านี้กลับเข้ามาให้อยู่ในอำนาจของ กรมกองกระทรวง นะฮะ เพราะฉะนั้น มันก็ทำให้ ไอการที่เราจะสร้างผลิตผลเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีปัญหาเพราะไอการที่จะทำทำให้ผลิตผลเพิ่มขึ้นเนี่ย ตามหลักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยมันพูดถึงการกระจายออกไปถึงอำนาจในการที่จะ จัดการกับทรัพยากรต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นพอทำตรงกันข้ามปั๊บเนี่ย ไอ้ จี ดี พี หรือการ ผลิตผลของประเทศเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิด อะไรที่ที่ที่เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ดังจะเห็นได้จากวิธีการของท่านบริหารท่านในเจ็ดปีที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่า จี ดี พี ของไทยก็แทบจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างไรเลย สองหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้นะฮะ พอมาเจอปัญหาโควิดเราก็ร่วงลงไป นะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่าวิธีการบริหารจัดการของท่านเนี่ย ที่ท่านอนุญาตให้ ประเทศไทยเนี่ยภายในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่ม นักท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยเป็นถึง สี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ ที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยและมามีผล กับ รายได้ของชาติเนี่ยนะฮะหรือ จี ดี พี เนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและก็มาใช้แรงงานนะฮะ ของประเทศเนี่ยถึงประมาณ สิบ ล้านคนซึ่งก็เท่ากับประมาณ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับของประชากร แรงงานของเราที่มีอยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านคนเศษๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เอาเอ่อเอ่อ รายได้เนี่ยนะครับไปเสี่ยงกระจุกอยู่ใน ในในในกับจำนวนคนที่มากมายถึง สิบ ล้านคนก็ตามเนี่ยนะฮะและสร้างรายได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็ตามเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงที่ นักเศรษฐศาสตร์ก็ตามหรือนักบริหารศาสตร์ก็ตามเนี่ยเขาไม่ทำกัน นะครับ เพราะฉะนั้นไอการสร้างตัวเลขเหล่านี้ขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาในช่วง เจ็ดแปด ปีหลังเนี่ยตอนที่ท่านอยู่ในอำนาจเนี่ยแหละนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวตัวอย่างอีกอันหนึ่งในการบริหารจัดการของท่านนะฮะนอกเหนือจากที่ผมได้พูดมาตั้งแต่แรกนะฮะ คือประเทศไหนเนี่ย เขาจะไม่พึ่ง ลมหายใจของตัวเองเนี่ยอยู่ในกิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยมากจนเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมที่เราไม่มีความสามารถควบคุมได้อย่างเช่นกิจกรรม ท่องเที่ยว เพราะว่าท่องเที่ยวนั้นนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมาไอการหยุดมันก็เกิดขึ้นมาอย่างฉับพลัน นะครับ นักท่องเที่ยวก็หายวาบไปใช่ไหมฮะคนของเราก็ตกงานทันทีสิบล้านคน นะฮะเพราะว่าเขาหากินกับนักท่องเที่ยว ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่ นักบริหารเนี่ย ที่มีเหตุผลเนี่ยเขาจะไม่ทำกันนะฮะ พลเอกประยุทธ์ ก็ได้ปล่อยให้มัน หนักหนาถึงขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาในระหว่างโควิดที่ผ่านมาเนี่ย มันยากมากนะฮะถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานของคุณเนี่ยนะฮะ ไปอยู่กับ กิจกรรมที่ ไม่สามารถที่จะแก้ได้เลยในระยะอันใกล้นี้นะครับ นี่ก็ตามมาด้วยโอไมครอนอีกนะฮะความหวังที่จะเอานักท่องเที่ยวเข้ามา ก็หายวับไปอีกนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันกระทบต่อวิถีชีวิตของคน ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้อย่างมาก และก็มีผลกระทบต่อเนื่องไปยังอุตสาหกรรมอื่นเพราะแน่นอนคนที่อยู่ในอุตสาหกรรม ตั้งยี่ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบ ล้านคนเนี่ย ก็คือผู้ที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวในการที่จะไปใช้จ่ายซื้อของอะไรอย่างอื่นในอุตสาหกรรมอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อรายได้อันนี้หายไปเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการ บริโภคน้อยลงนะฮะ หรือบางทีก็อาจจะไม่มีเลย เราจะเห็นเลยว่าประชากรเหล่านี้ก็ พาตัวเองไปอยู่แถวราชดำเนินบ้าง ในซอยหลังราชดำเนินบ้างเต็มกันไปหมดเลยซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยปรากฏขึ้นในแผ่นดินไทย แผ่นดินไทยซึ่งเป็นแผ่นดินที่ อุดมสมบูรณ์ด้วยธัญญาหาร นะฮะในน้ำมีปลาในนามีข้าวไม่เคยที่จะต้องมี คนที่จะต้องออกจากบ้านแล้วต้องไม่มีอาหารกินเพียงพออันนี้ไม่เคยปรากฏอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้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 สิ่งเหล่านี้มันมันเป็นผลสะท้อนให้เห็นเลยว่าความสามารถในการบริหารจัดการของ คณะ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย มันมีปัญหาจริงๆนะฮะและแน่นอนครับผลจากการที่ท่านไปสร้าง ไอ้การควบอำนาจเข้ามาเนี่ยมันก็มากระทบต่อวิถีของความเป็นประชาธิปไตยของไทยที่พยายามจะสร้างให้มัน เบ่งบานขึ้นมาในระยะเนี่ยก่อนที่ท่านจะเข้ามาปฏิวัติเนี่ยนะครับ ก็มีปัญหาทันที นะฮะท่านรวบอำนาจท่านทำตัวเองเป็นเผด็จการนะฮะมันก็ทำให้ชื่อเสียงของประเทศเราเนี่ยมันถดถอย นะครับดังจะเห็นได้ว่าเมื่อเขามีการประชุมเอ่อเอ่อเรื่องของประเทศประชาธิปไตยทั้งหลายในโลกเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ เขาก็ไม่เชิญไทย นะฮะไทยก็ไปถูกเปรียบเทียบอยู่กับระดับของพม่าก็ตามเขมรก็ตามลาวก็ตามอันนี้เป็นการสร้างความเสื่อมให้กับประเทศของเราศรัทธาของคนในต่างประเทศที่เขามองเราเนี่ยก็มีปัญหา สินค้าที่ออกจากประเทศไทยไปซึ่งเคยมีความ มีความอะไรอ่ะมีความเจิดจ้าในความของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ถูกมองอย่างถูกมองอย่างดูถูกว่าอันนี้เป็นประเทศที่ รวบอำนาจเผด็จการนะครับ แล้วก็ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นผลกับเราในไปอีกยาวนานกว่าที่เราจะสร้างชื่อของประเทศของเราเนี่ยให้กลับมามี ความ เฉิดฉาย ความมีศักดิ์ศรีนะครับ เเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่จะต้องเอากลับมานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ผลจากการบริหารจัดการของ รัฐบาล ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ